พระคาถานี้เป็นพระคาถาโบราณ ก่อนสวดบทพระคาถานี้ ขอให้ท่านทั้งหลายตั้งจิตให้สงบ ระลึกถึงครูบาอาจารย์ แล้วค่อยเริ่มสวดบทพระคาถานี้สืบเนื่องต่อไป ข้าพเจ้าขออาราธนาบารมีขององค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าทุกๆพระองค์ พระปัจเจกพุทธเจ้าทุกๆพระองค์ พระโพธิสัตว์ทุกๆพระองค์ พระอรหันต์ทุกๆพระองค์ พระธรรม และพระอริยสงฆ์ทั้งหลาย อีกทั้งบิดามารดา ครูบาอาจารย์ทั้งหลายสืบๆกันมา ทั้งองค์เทพเทวดา และสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลาย ทั่วทั้ง 16 ชั้นฟ้า 15 ชั้นดิน 14 ชั้นบาดาล โปรดมาเป็นสักขีพยานในการสร้างกุศลในกาลครั้งนี้ด้วยเทอญ นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ โตเสนโตวรธัมเมนะโตสัทธาเนสุเววเรโตสังอากาสิขันตุนังโตสจิตตังนะมามิหัง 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 โตเสนโตวรธรรมเมนะโตสัทธาเนสุเววเรโตสังอากาสิขันตุนังโตสจิตตังนะมามิหัง โตเสนโตวรธรรมเมนะโตสัทธาเนสุเววเรโตสังอากาสิขันตุนังโตสจิตตังนะมามิหัง